วันนี้เราจะมาดูสวนผักกันนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศยามเย็นที่สวนผัก ตอนนี้ 5:30 นะคะ วันที่ 23 เมษายน 2566 ค่ะเพื่อนๆ อันนี้เรามาสวนผักนะคะ บรรยากาศ อันนี้กล้วยหอมเพื่อนๆดู เต็มคอเลย ไม่รู้กี่หวี กล้วยหอมมีอยู่2ต้นนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศช่วง 5 โมงเย็นค่ะ เรามาดูสวนผักนะคะ สวนนี้ปลูกแตงกวามะเขือเทศนะคะ 2 อย่าง ตอนนี้มีแค่2อย่าง แล้วก็มะเขือเทศก็รื้อไปแล้วนะคะ มะเขือเทศคือหมดรุ่นแล้วกำลังจะรื้อ ตอนนี้เหลือแค่แตงกวา ประมาณงานหนึ่งได้นะคะเพื่อนๆ แตงกวานี่เห็นเขาบอกว่า เดือนเดียวก็ได้เก็บลูกแล้วนะคะทุกคน เดือนเดียวเก็บลูกแล้วก็ต้องเก็บทุกวันด้วย ถ้าปล่อยทิ้งไว้เผลอแค่วันเดียวคืนเดียวอ่ะมันโตเลย ลูกมันใหญ่เลยเขาบอก นะคะ ป้าก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะคะ เป็นความรู้ใหม่ อันนี้ติดลูกแล้วค่ะ แต่นี่คือเก็บทุกวันนะคะ เห็นเจ้าของร้านเจ้าของสวนบอกเก็บทุกวันวันละ 10 20 โล
มาเยี่ยมชมสวน
30 โล ได้เงินทุกวันค่ะเพื่อนๆเกษตรพอเพียงนะคะ
มาเยี่ยมชมสวนหน่อยนึง
อันนี้อยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะสวนในดินนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าจะขึ้นชื่อแล้วก็เบอร์โทรไว้
โอ้เจ้าของเขาอยู่นู่นนะคะเดี๋ยวขอดูไอ้นี่ก่อน อันนี้ป่าแตงกวา
เผื่อใครสนใจผักผลผักนะคะ ไม่มีผลไม้ค่ะ พวกผักแตงกวา ฟักทอง มะเขือเทศราชินีนะคะ มะเขือเทศราชินีลงไว้เยอะมากนะคะ ตอนนี้แต่ว่ามันเป็นโรคนะคะ แต่อันที่ว่าอีกแปลงหนึ่งเลยเขาเก็บไปแล้วกำลังจะรื้อนะคะ ป้าก็จะขึ้นรูปให้ตอนที่เขา มีลูกแล้วก็เขาเก็บไปขายให้ดูนะคะ ว่าลูกมันสวยแล้วก็มะเขือเขาสวยขนาดไหน ตอนนั้นเฉพาะมะเขือเทศอย่างเดียวเขาขายได้ตั้ง 2-3 แสนนะคะ อันนี้เขาบอกป้ามานะคะ
เป็นแต่มีความสุขเนาะ
นี่แหละค่ะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ พื้นที่ก็ปลูกอย่างละงาน2งานครึ่งงานนะคะ หมุนเวียนปลูกไปอยู่มีความสุขค่ะเพื่อนๆ
ไม่เป็นไรต้นปลา
อันนี้มะเขือเทศเด้อค่ะเพื่อนๆเด้อเนี่ย แต่ว่ารุ่นนี้นะเขาเก็บหมดแล้วเด้อค่ะ
รุ่นนี้ก็เก็บแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆเนี่ย
เยอะมากเลยเขาเก็บได้เยอะนะคะนี่เขาเห็นเขาบอกว่าได้แสนสองแสนเลย
เก็บหมดแล้ว อันที่เหลืออยู่ก็ต้นนี้ถ้าเป็นเองเล่มไปขายเองก็ได้หลายบาทด้วยล่ะนี่
มันลูกมันดกอะค่ะเพื่อนๆ หลายมากเลย อันนี้ที่เหลือติดอยู่นี่ที่แรกเขาบอกว่าทิ้งไว้ให้มันแดงแล้วจะเก็บไปส่งพอดีว่ามันลายเนาะทางโรงงานเขาก็เลยไม่เอา
ใช่ไหมเองก็เล่มไปขายแถวบ้านเองนะ นั่นแหละคนเฒ่าก็เล่มไปวางตลาดเลย อันนี้เขาเก็บแล้วเด้อค่ะ
ส่งโรงงานที่เขาจะทำมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวเขาจะรื้อ ที่ ขาย
ได้เยอะเลยนะคะมะเขือเทศราชินีค่ะเพื่อนๆ อันนี้เดี๋ยวเขาก็จะรื้อนะคะ รื้อแล้วก็ปลูกใหม่เนาะ
อันนี้อยู่หลังเขานะนี่แถวปากช่อง
เดี๋ยวเราจะให้ไปดูตอนที่ว่าเขาปลูกแล้วมัน
เห็นป่าเห็นเขาบรรยากาศ
มีลูกที่เขา ก่อนที่เขาจะเก็บนะคะ เนี่ย นี่คือตอนที่เขาปลูกไว้นะคะ ตอนปลูกก่อนที่เราเห็นตอนนี้นี่ ออกดอกเต็มเลยเพื่อนๆดูสวยมากเลยแต่ว่าเขาไม่ได้ถ่ายคลิปค่ะเขามีแต่ภาพนิ่งเนาะป้าก็เลยขอภาพนิ่งเข้ามา สวยค่ะนี่ลูกเยอะมากเลย แดง อันนี้คือเก็บส่งตลาดจ้ะเพื่อนๆอันนี้ก็อีกแปลงหนึ่งเก็บแล้ว
จ้ะอันนี้ทิ้งแล้วจ้ะ
นี่ทำไม
มันโรคมันลง
โรคมันลง
จ้ะ
มันดูแลยากนี่
มันเป็น มันร้อน พอร้อนปุ๊บเราแวงหวีขาวมันลงมันดูดกินน้ำเลี้ยงใบเรามันก็ลำต้นมันก็ไม่รากมันไม่เจริญเติบโตมันก็เลยไอ้นี่เลย
อ๋อ อ๋อจ้ะ เออ จ้ะ เออ
ค่อยเหี่ยวตายไปเรื่อย
แต่มันก็เป็นหน่วยเนาะ
จ้ะ
เสียดายเนาะ มีหน่วยด้วยค่ะทุกคนนะหน่วยยังหลายด้วยนี่ แต่ว่าเขาทิ้งมันเป็นโรคนะคะนี่เขาก็ทำใหม่ ติดลูกเต็มเลย ลูกใหญ่ด้วย นี่นะคะ อันนี้เจ้าของค่ะสองคนนี้คือเจ้าของสวน
แต่ที่แรกจะเอานี่ลงดาวไว้ฟักทองเอาฟักทองไข่ไปเลย
สองคนนั้นมา
อย่างเงี้ยมันชอบนะเนี่ยดินอย่างเงี้ยฟักทองเนี่ย
อืม
ตัวเป็นไง แล้วยังไงจะบอกว่าอ้วนนะปิ๊บ แล้วยังไงจะ